สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูหนึ่งอาการนะครับของ D-MAX รหัสเครื่อง 4JK1 นะครับ อาการก็มีอยู่ว่า น้ำในหม้อน้ำ หายไปนะครับ โดยที่ไม่มีอาการรั่ว ให้เห็นนะครับ ในเครื่องยนต์ เดี๋ยวเราจะมาดู สาเหตุมันนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ จาก การรื้อดูนะครับ เจอข้อสงสัยนะครับ ก็คือรูนี้นะครับ มันจะเป็นรู ของระบบ EGR นะครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้นะครับ มันจะ ครับ ซึ่ง ตำแหน่งนี้นะครับ จะติดตั้งอุปกรณ์ของ ระบบ EGR นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาเรียก EGR cooler นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ มันจะเอา ไอเสียนะครับ เข้าไปในรูสีดำเนี่ยครับ ส่วนท่อนี้ก็จะเป็นน้ำ นะครับ ท่อสองท่อนี้จะเป็นน้ำ วิ่งวน เพื่อระบายความร้อนจากไอเสียนะครับ เข้าไป เผาไหม้ใหม่นะครับ ในรอบต่ำของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งก็คือคันนี้ก็คืออาการมันก็คือว่า น้ำ ในหม้อน้ำมันหายไปนะครับ ซึ่งเราถอดมาตรวจสอบนะครับ ผมก็มาเจอเนี่ยครับคราบน้ำ ไอตัวสีขาวเนี่ยครับ คราบน้ำ ก็เลยสันนิษฐานได้ว่า ตัวนี้นะครับ EGR cooler น่าจะมีการรั่วในระบบนะครับ เดี๋ยวเรามา ทดสอบกันดูว่า มันรั่วยังไงนะครับ รั่วมากรั่วน้อยขนาดไหนนะครับ ผมจะทดสอบโดยการต่อน้ำนะครับ เข้าไป ในท่อน้ำนะครับ ถ้าของที่ดีและใช้ได้นะครับ น้ำจะไม่ออกตรงท่อไอดีนะไอท่อไอเสียนะครับ ไม่ออกตรงพอร์ตนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดน้ำรั่วเข้าไปก็คือว่าตัวนี้เสียครับ มีการรั่วในระบบภายในครับ เดี๋ยวทดสอบดูนะครับนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากอัดน้ำเข้าไป น้ำออกรั่วออกมาตรงEGR cooler เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้สรุปได้เลยนะครับว่าตัว EGR cooler รั่วนะครับ แล้ว ครับหลัง วิธีแก้ไขนะครับ ผมวนท่อน้ำ ตัวนี้นะครับ คืนระบบกลับคืนนะครับ ส่วน น้ำที่เลี้ยงของชุด EGR cooler ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ ระบบ EGR ผมก็ใส่แผ่นอุดไปนะครับ ครับเดี๋ยวยังไง มาลองทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับหลังจากประกอบเสร็จนะครับ เรามาทดสอบดูนะครับ ครับถ้าเกิดคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ